ต้องบอกว่าคลิปนี้ค่ะเมาไม่ขับแล้วก็เดินกลับบ้านนะคะถือว่าเป็นคลิปไวรัลสุดฮาเพราะว่าหนุ่มเขาก้าวแบบสเต็ปหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวเอ๊ะแบบนี้เนี่ยจะยังไงดีนะคะผู้ชมคะคือเรื่องนี้ถือว่าเป็นคลิปไวรัลสุดฮาค่ะเพราะว่าเมาไม่ขับแต่เขาเดินกลับบ้านเป็นเรื่องราวของหนุ่มรายหนึ่งที่เขาปฏิบัติตัวตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเลยโดยเพจ Facebook ค่ะที่นี่เมืองพิษณุโลกนะคะมีการโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความบอกว่าต่อให้เมาขนาดไหนเนี่ยพี่เขาก็ยังติดไฟแดงคลิปดังกล่าวนี้ค่ะต้องบอกกันได้ว่าได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเพราะว่ามีการแชร์ออกไปอย่างแพร่หลายแล้วก็ถูกพูดถึงจนกลายเป็นไวรัลในเวลาต่อมาเลยค่ะซึ่งคลิปดังกล่าวนี้นะคะจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นช่วงเวลากลางคืนซึ่งบนท้องถนนก็ยังมีรถสัญจรไปมาแต่ไม่มากเท่าไหร่แล้วก็สถานที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปค่ะมีชายคนหนึ่งยืนใส่เสื้อสีขาวเทานะคะเดินสเต็ปหน้าหนึ่งก้าวหลังสองก้าวโอ้โหเหมือนสามชาติเลยยืนติดไฟแดงดังกล่าวอยู่แล้วชายคนนี้พยายามที่จะเกร็งแขนสองข้างเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายอยู่กลางถนนก่อนที่สัญญาณไฟสีเขียวเนี่ยจะขึ้นมาชายรายนี้ทำไงรู้ไหมคะเร่งฝีเท้าเดินตามแยกไปคุณผู้ชมคะคลิปนี้เนี่ยกลายเป็นคลิปเมาไม่ขับแล้วเดินกลับบ้านและถูกเผยแพร่ออกไปซึ่งมีชาวเน็ตจำนวนมากนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวบอกว่าปลอดภัยทุกไฟแดงนะครับถึงจะเมาแต่หัวใจเนี่ยยังเคารพกฎจราจรใจพี่ได้เลยครับไฟเขียวสิบวิพี่เดินให้ทันนะโลกนี้เนี่ยมีอะไรให้ขำอีกเยอะเลยพี่มันสุดยอดจริงๆทุกคนย่อมมีครั้งหนึ่งในชีวิตที่เป็นแบบนี้แหละถึงบ้านปลอดภัยนะครับพี่ครอบครัวรออยู่อย่างไรก็ตามค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่พบเห็นแล้วก็ยังไม่สร้างความเดือดร้อนหรือสร้างความสูญเสียให้กับใครเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยปัญหาของการเมาแล้วขับค่ะยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นับว่ามีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นอย่างมากๆเลยกว่าปีที่แล้วกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะเรื่องนี้ถือว่าเป็นสีสันในโลกโซเชียลได้เป็นอย่างดีเลยแล้วค่ะ